สวัสดีครับ กลับมาพบกับโอ๊คช่อง iOak รีวิว นะครับผม วันนี้นะครับก็มีของชิ้นหนึ่งจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันคืออะไร ไป้าย นี่เลยก็คือเจ้าเคส UAG สำหรับ iPad Pro นะครับผม ก็อยากเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เพราะว่าผมใช้มันมาสักพักนึงแล้วอันนี้มันจะมีพวก ริ้วรอยบ้างนะครับ เพราะว่าตัวนี้นี่ มันเป็นเคสกันกระแทกนะครับสำหรับ iPad โดยเฉพาะเลยนะครับผมมันจะกันทุกทางเลยนะฮะ นี่ ตรงช่องตรงนี้นะครับเขาเว้นไว้ให้ใส่ Apple Pencil นะครับผม แต่ว่าผมไม่ได้เอามาด้วยนะครับ วันนี้ก็ ต้องขออภัยไว้ด้วย เดี๋ยวค่อยรีวิวอีกทีนึงนะครับ ก็ตรงนี้นะครับมัน สามารถชาร์จ Apple Pencil ได้เลยนะ ไม่มีปัญหา แล้วก็ไปดูด้านหลังกันก่อนนะครับผม ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ บุด้วย วัสดุที่เป็นเหมือนกับ ผ้านะครับผม แล้วก็มีตัวกันกระแทกภายในนะครับ ถือว่า ให้ความรู้สึกที่ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมทำมันหล่นหลายรอบแล้วนะครับ แต่ ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะครับ ก็ถือว่า work มากๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะครับ ด้านในนะครับผมก็จะมีตาโลโก้ UAG นะครับผม อยู่ตรงนี้เนี่ยที่ผมไม่ชอบเท่าไหร่นะ ตรงนี้มันเป็นผ้าแบบเหมือน ผ้าสักหลาดนะครับผม มันจะติดฝุ่นง่ายนะครับผม เวลาที่เอ่อเราไปจับ พวกแป้งพวกอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะติดมาด้วยนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ ก็ต้อง ดูด้วยแล้วกัน เผื่อมันสกปรกนะ ก็ต้องทำความสะอาดมันหน่อยนึงนะครับผม ก็ ในส่วนอื่นๆนะครับ มันจะมีโหมด sleep ด้วยนะ สมมุติว่าเราปิดจอนะครับ มันก็จะดับ ให้นะครับ ซึ่งเคสบางตัวเนี่ยอาจจะไม่มีโหมด sleep นะครับ แล้วก็เวลาเปิดมันก็จะมีโหมด wake นะครับ ตื่นนะครับ เปิดให้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะถอดตัว iPad ให้ดูนะครับว่าด้านในมันเป็นยังไง เนี่ยครับ ด้านในนะครับ ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับรังผึ้งนะ เนี่ย มันเป็นตัวกระจายแรงกระแทกนะครับ เท่าที่ผม เอ่ออ่านศึกษามานะครับ ตัวพวกนี้เขาจะเรียกว่า เฮก นะฮะ มี เฮก รองรับเอาไว้ก็คือรังผึ้งที่ซับแรงแล้วก็กระจายแรงออกนะครับ ก็เป็นวัสดุเป็นยางนะครับผม เป็นยางนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็ให้ความรู้สึกที่ทนทานมากนะครับ แบรนด์นี้นี่ต้องยอมรับเขาจริงๆครับว่ามันทนทานจริงๆนะครับ Under Arm เอ้ยไม่ใช่ดิ UAG นะครับ ยูบาน Armor Gear นะครับผม ก็ถือว่าเป็นเคสที่มีน้ำหนักพอประมาณนะครับ ก็ถ้าใครใส่เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าต้อง รับให้ได้กับน้ำหนักของมันนิดนึงนะครับผมก็มีน้ำหนักพอตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเอามาเพื่อเน้น กันกระแทกอะไรพวกนี้ อันนี้ตอบโจทย์ได้ดีครับ นะ แต่ว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบ จุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะใส่ iPad ก่อนนะ สิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบ เท่าไหร่สำหรับเคสนี้นะ มันก็จะมีตอนที่มันตั้งนี่แหละฮะ ตั้งดู วิดีโอตั้งดูอะไรอย่างเงี้ย มันจะตั้งได้แค่สองระดับนะครับผม มีระดับนี้ นะครับ แล้วก็ระดับนี้ ไอ้ระดับนี้นี่แหละที่มันชอบมีปัญหานะครับ มันชอบเลื่อนหล่นอย่างเงี้ยนะครับผม ก็มันไม่ค่อย มั่นคงเท่าไหร่นะ ถ้าอยากมั่นคงเราต้องพลิกอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ครับ ที่มันมีร่องๆร่องๆเนี่ย แล้วเราเอาตรง เนี้ยมาเกี่ยวกับร่องเอานะครับ ก็จะทำให้เรา เอ่อดูได้แบบ คงทนมากยิ่งขึ้นนะนะฮะ ก็คือมันจะไม่ล้มนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอา CASE UAG มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็เป็นการรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับเจ้า CASE UAG นะครับผมสีแดงนะครับของเจ้า iPad Pro นะครับผมก็ ถือว่าเป็นเคสที่ตอบโจทย์สำหรับสาย สมบุกสมบันนะครับผมหรือว่าเวลาเดินทางเนี่ย พกพาไปไหนเนี่ยมันก็จะให้ความมั่นใจยิ่งขึ้นนะไม่เกิดริ้วรอยกับตัวจอได้ง่ายนะครับผมแล้วก็เวลาหล่นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่า มัน ไม่แตกแน่นอนนะเพราะว่าของผมหล่นมาหลายรอบมากๆนะครับก็หล่น เอ่อบางทีเราแบบรีบไงรีบเอาไปวางเนี้ยแล้วมันก็หล่นจากโต๊ะบ้างอะไรเงี้ยแบบสูงเลยนะมันก็ยังอยู่ คงทนอย่างเงี้ยนะฮะต้องยอมรับเลยว่าเจ้า UAG นี่ตอบโจทย์มากเลยทำให้ผมซื้อเคส UAG เนี่ยมาใช้กับมือถือของผมด้วยนะครับเพราะว่าเราเป็นคนซุ่มซ่ามไงก็เลยต้องหาตัวที่มันแบบเอ่อจะ save มือถือของเราให้อยู่กับเรานานๆเนาะเวลามือถือ ของเราเนี่ยถ้าหน้าจอแตกนะโอ้ค่าใช้จ่ายเนี่ยน่าจะสูงน่าดูนะแต่ละแบรนด์ก็ราคาไม่เท่ากันนะครับผมถึงมีประกันก็ทำให้เราเสียเวลาที่จะต้องรอของมาเปลี่ยนอีกใช่ไหมฮะแต่ถ้าหมดประกันเมื่อไหร่ก็ อืมไม่อยากจะคิดเลยฮะกับราคาที่เราต้องเสียให้กับเจ้าหน้าจอที่มันแตกนะครับโอเคก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบเนี่ยก็ลองไปหามาใช้กันดูนะครับสำหรับเจ้า CASE UAG นะครับผมก็ ผม confirm เลยผมใช้มาหลายตัวมากนะครับเจ้า UAG นี่ถ้าจะแนะนำนะให้ใช้ตัว Monarch นะครับตัว top สุดของเขา มันกันกระแทกได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นแรกๆเช่นรุ่นพลาสมาอะไรเงี้ยมันจะเป็นผิวใสๆสำหรับคนที่ชอบเอ่อให้โชว์หลังเครื่องนะครับ โชว์ลายของเครื่องมือถือของเราว่ามันเป็นสีอะไร อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะแต่ว่าผมใช้มาหลายรุ่นละหลาย ซีรีส์เนี่ยผมรู้สึกว่า Monarch เนี่ยตอบโจทย์ผมสุดครับผมแล้วก็เป็นตัวที่แพงสุดด้วยนะแต่ก็คุ้มกับการใช้งานจริงๆนะครับผมโอเคคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากกันติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับโอ๊คด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย